วันนี้นะครับเราจะมาบอกเทคนิคและวิธีการติดตั้งกันสาดผ้าใบแบบ 2 ระบบ จะเป็นอย่างไรติดตามใน Thaiwatsadu Channel เทคนิคงานก่อสร้างกันได้เลยครับ กันสาดผ้าใบสำเร็จรูปพับได้คืออะไรนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยกันสาดผ้าใบเพิงที่ต่อจากชายคา กันฝนกันแดดกันลมบังสายตา ซึ่งจะมีทั้งการได้รับงานก่อสร้างขึ้นมาตั้งแต่แรกเหมือนเริ่มสร้างบ้านนะครับ โดยสถาปนิกหรือเจ้าของบ้านจะทำออกแบบและเตรียมโครงสร้างรองรับเอาไว้ เพื่อที่จะให้สามารถติดตั้งกันสาดที่แข็งแรงเข้ากับตัวบ้านได้ และสำหรับบ้านที่ไม่ได้รับการออกแบบถึงเรื่องของกันสาดเอาไว้ครับ ก็จะต้องติดตั้งกันสาดภายหลัง ซึ่งจะจำเป็นจะต้องเลือกใช้วัสดุที่มีน้ำหนักเบา อย่างเช่นระแนงไม้หรือผ้าใบ เพราะไม่ได้เตรียมโครงสร้างไว้ครับ อาจจะทำให้เกิดปัญหากับการยึดติดตั้งตัวกันสาดได้ โดยวันนี้นะครับเราจะพาคุณผู้ชมมารู้จักกันสาดผ้าใบสำเร็จรูปพับได้จากแบรนด์ GIANT KINGKONG กันสาดผ้าใบสำเร็จรูปพับได้สามารถนำมาใช้ประโยชน์ในการกันฝนกันแดดกันลม หรือบางสายตา และยังนำมาตกแต่งสถานที่ต่างๆ ได้ไม่ว่าจะเป็นบ้านเดี่ยวทาวน์เฮาส์คอนโดอาคารพาณิชย์ร้านค้าหรือสิ่งปลูกสร้างอื่นๆ โดยเฉพาะหน้างานที่มีพื้นที่จำกัดก็สามารถนำกันสาดไปใช้ประโยชน์ได้เป็นอย่างดี กันสาดผ้าใบสำเร็จรูปพับได้มีคุณสมบัติดังนี้ครับ 1. กันสาดสำเร็จรูปนะครับสามารถพับได้เก็บได้สะดวกทุกการใช้งาน โครงสร้างผลิตจากอลูมิเนียมแข็งแรงทนทานน้ำหนักเบาไม่ขึ้นสนิมครับ วัสดุผ้าใบทำมาจากโพลีเอสเตอร์ที่มีความยืดหยุ่นหมดปัญหาเรื่องการกรอบแตกหักเป็นวัสดุคุณภาพสูง ทนแดดทนฝน แขนพับกันสาดแข็งแรงทนทานหมดปัญหาเรื่องสนิม ดีไซน์ทันสมัยเพิ่มความสวยงามให้กับตัวอาคาร สามารถติดตั้งได้เอง ติดตั้งง่าย สะดวกรวดเร็ว และประหยัดเวลา กันสาดผ้าใบสำเร็จรูปพับได้มี 2 รูปแบบคือ 1 นะครับกันสาดผ้าใบพับได้ ระบบมือหมุนแมนนวล กันสาดยืดหดได้ผ่านไม้หมุนกับเฟืองหมุนของกันสาดผ้าใบมี 1 ขนาดคือขนาด 3x2 เมตรครับ กันสาดผ้าใบพับได้ 2 ระบบ สามารถใช้ได้นะครับทั้งระบบมือหมุนและระบบรีโมท โดยระบบมือหมุนแมนนวลเนี่ยกันสาดสามารถยืดหดได้ผ่านไม้หมุนกับเฟืองหมุนของตัวกันสาดส่วนตัวระบบรีโมทคอนโทรลนะครับสามารถควบคุมผ่านรีโมทคอนโทรลนะครับส่วนตัว ผ้าใบเนี่ยมี 2 ขนาดคือขนาด 4x3 เมตร และขนาด 5x3 เมตร ซึ่งทั้ง 2 รูปแบบนี้มีสีให้เลือกทั้ง 2 สีคือสีเทาอ่อนและสีดำ ซึ่งวันนี้นะครับเราจะมาสาธิตวิธีการติดตั้งกันสาดผ้าใบแบบ 2 ระบบขนาด 4x3 เมตร เพื่อที่จะไปติดตั้งทดแทนตัวเดิมที่ชำรุดนะครับเรามาดูวิธีการติดตั้งกันเลยครับ ก่อนการติดตั้งครับเราก็ต้องสำรวจหน้างานก่อนว่าพื้นที่หน้างานการติดตั้งเนี่ยเป็นผนังอิฐก่อไหมหรือเป็นผนังมวลเบาไหมถ้าเป็นผนังเบาพวกนี้เราจะไม่สามารถติดได้เราต้องติดเป็นผนังคานของตัวบ้านเท่านั้นเพื่อที่ว่าจะยึดรับแรงและน้ำหนักของตัวกันสาดตัวนี้นะครับ แล้วก็วัดพื้นที่หน้างานนะครับว่าระยะของตัวใหม่ที่จะมาติดเนี่ยสามารถติดตั้งได้ไหมแต่จากพื้นที่หน้างานของเราครับที่เราจะมาติดแทนของเก่าเนี่ยสามารถติดได้เพราะว่าของเดิมมันก็ขนาด3เมตรคูณ2เมตรแต่ของใหม่เรา4เมตรคูณ3เมตรครับสามารถติดตั้งได้เลยและพื้นที่หน้างานเนี่ยสามารถติดตั้งได้เพราะตรงจุดที่เราจะติดตั้งเนี่ยเป็นคานของตัวอาคารเลยครับ นำตัวกันสาดเนี่ยขึ้น mark โดยเราจะใช้ระดับน้ำจับเพื่อให้ตัวแผ่นเพจได้ฉากเพื่อที่จะยึดกันสาดได้ตรงไม่เบี้ยวเอียง หลังจากที่เราเจาะผนังเรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปเราก็มาติดตั้งพุกเหล็กโดยรูด้านบนกับรูด้านล่างห่างกันตามระยะแผ่นเพจยึดกำแพง ขั้นตอนต่อมานะครับยึดกันสาดเข้ากับตำแหน่งกับพุกเหล็กโดยการขันน็อตให้แน่นเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้ตัวกันสาดนะครับหลุดได้ หลังจากที่เราติดตั้งกันสาดเรียบร้อยแล้วครับเราก็มาตัดสายรัดเพื่อเริ่มใช้งานและใช้ไม้หมุนเกี่ยวเพื่อกางกันสาดออกเพื่อตรวจสอบการทำงานของกันสาดครับ สำหรับการใช้งานกันสาดนะครับจะมีทั้ง2ระบบโดยเป็นระบบแมนนวลโดยใช้ไม้หมุนเพื่อกางกันสาดเข้าออกส่วนระบบที่2นะครับเป็นระบบรีโมทคอนโทรลโดยรีโมทนะครับจะมีกดกางออกแล้วก็หุบเข้าแล้วก็หยุด เคล็ดลับและสิ่งที่ช่างควรให้ความสำคัญในการติดตั้ง ควรวัดพื้นที่ให้ได้ขนาดตามขนาดของกันสาดที่เลือกไว้เพื่อจะได้ไม่มีข้อผิดพลาดในการติดตั้ง ฟังก์ชันการใช้งานโดยเฉพาะการเปิดปิดควรดูให้ถี่ถ้วนก่อนการติดตั้ง ควรตรวจสอบโครงสร้างของผนังที่เจาะว่ามีความแข็งแรงพอ จุดติดตั้งควรเป็นผนังที่เรียบและเป็นวัสดุที่แข็งเช่นเหล็กปูนพีแคสเป็นต้น การติดตั้งกันสาดควรมีความลาดเอียงประมาณ 30-45 องศาเพื่อป้องกันผ้าใบหย่อนเวลาฝนตก ข้อควรระวังในการใช้งาน ห้ามตัดสายรัดหากยังไม่ได้ติดตั้งกันสาดบนผนัง กันสาดกันแสงแดดเป็นหลักหากเกิดลมพายุหรือลมแรงควรม้วนเก็บให้หมดหรือกางไม่เกิน 80 เซนติเมตร การดูแลรักษากันสาดผ้าใบพับได้ ทำความสะอาดโดยน้ำเปล่าหรือน้ำยาที่ไม่มีกรดหากผ้าใบมีการเปื้อน
ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยสำหรับการสาธิตวิธีการติดตั้งกันสาดผ้าใบสำเร็จรูป มีขั้นตอนการติดตั้งที่ง่าย สะดวก รวดเร็ว และประหยัดเวลาครับ และสินค้ายังมีความแข็งแรง ทนทาน ที่สำคัญทำให้บ้านหรืออาคารของคุณดูสวยงามมากยิ่งขึ้นเลยครับ หากคุณผู้ชมที่สนใจกันสาดผ้าใบสำเร็จรูป สามารถซื้อออนไลน์ได้ทาง www.thaiwatsadu.com หรือสามารถหาซื้อได้ที่ไทยวัสดุและ BNB Home ได้ทุกสาขาทั่วประเทศครับ และถ้าคุณต้องการงานติดตั้งโดยช่างคุณภาพติดต่อ VFix 1308 ได้เลยครับ และสุดท้ายคุณผู้ชมอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Thaiwatsadu Channel เพื่อให้ไม่พลาดเทคนิคงานก่อสร้างดีๆ กันด้วยนะครับ ครั้งหน้าเราจะมีเทคนิคและอุปกรณ์อะไรมาให้ดู อย่าลืมติดตามกันนะครับ วันนี้ สวัสดีครับ